โอเคครับนี่ วันนี้เสียตังค์อีกแล้ว เสียตังค์อีกแล้วครับ โดนไปสองลูกครับโดนไปสองลูกวันนี้ โดนไปสองลูกก็ นี่ก็ลูกละ สี่พัน
สามร้อยบาท
สี่พันสามร้อยนะครับ ก็ แปดพันแล้วครับ แปดพันกว่าบาท แปดพันกว่าบาทอันนี้ก็เติมน้ำกรดนะครับไม่ใช่น้ำกลั่น ก็เดี๋ยวเติมแล้วก็ชาร์จไว้เดี๋ยวรอ รถแห่มาถึงก็มาใส่ ทีเดียวแล้วก็ออกไปงานเลยครับ
ไปงานบ้านไหน
ไปหนองน้ำขุ่น
ระว่างครับ
แบตเก่ามัน ตอนแรกว่าจะเอาแบตมือสองครับ ก็เราใช้ระบบไฟเยอะด้วย นะครับ มันก็ต้อง คือถ้า ถ้าเป็นเครื่องคอมมันเร็วอะ ถ้าเป็นแบตมัน ทำงานไม่เต็มที่อ่ะกล่องอาจจะเสียได้อาจจะระเบิดได้นะครับ อันนี้บอกไปเลยนะครับคอมมันเร็ว แต่ถ้าเครื่องธรรมดาไม่เป็นไรครับ อันนี้คือสตาร์ทไปจัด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  โดนไปสองลูกครับวันนี้ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวต้องรอตอน เอา รถมาใส่อีกทีหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวให้ช่างชาร์จไว้ประมาณ บ่ายสองได้ไหม ได้เนาะ ดีนะผมมาสั่งก่อน บ่ายสองพอดีครับ กระตุ้นแบตก่อน ต้องชาร์จไว้ครับไม่ชาร์จไม่ได้ต้องชาร์จ ถ้าเอาไปใส่เลยก็ได้ ใช่ไหมช่าง แต่ว่ามัน
ใส่เลยได้ไหม มันไม่ติด
ใช่มันไม่ติดกว่ามันจะ ชาร์จไปอีกใช่ไหมล่ะ มันใส่เลยก็ได้แต่ว่ารถสตาร์ทไม่ติดแต่ถ้าเรา ใส่ไปเลยแล้วให้มันสตาร์ทติดปุ๊บแล้วเราวิ่งไป ประมาณสักร้อยกิโลเนี่ยคือเต็มที่เลยใช่ไหมชาร์จได้เต็มพอดีเลย นี่ก็ได้ แบบเร่งด่วนแบบเอาไปใส่ปุ๊บก็ทำงานเลยก็ได้ เดี๋ยวรอเอารถมาใส่แล้วกัน ชาร์จรถก่อน
ตายแล้ว
โอ้ย สวยงามตามท้องเรื่องอีกแล้ว
ทำยังไง อันนี้สายพ่วงแบตเราไม่ใช่หรอ
ฮะ ใช่
ต้องพ่วงแบตนะคะ เอากับแบตเครื่องปั่น ตีหัว <laughs>
นั่นแหละ ดับกลางไฟแดงนี่ เนี่ยซวยเลย เดี๋ยวก็ได้ใหม่แล้ว
ป้าต่อสามอันคุณนะ ต่อสาย หืม เอาไว้นั่นแหละ
นี่ครับ นี่เราก็มาอยู่ที่ร้านแบต ที่เรียบร้อยครับ ช่างกำลังถอดอยู่ครับ โอ้ยผมลืมเอาขั้วไอ้ บวกมาแหม ถอดเวลาถอดต้องถอดลบก่อนนะครับไม่ใช่ถอดบวกก่อนถ้าเราถอดบวกก่อน แล้วบวกไป spark กับเหล็กคือช็อตเลย
ใช่
อ่าอันนี้คือคือบอกวิธีการถอดแบตนะครับบางคนรู้แล้วก็
รู้แล้วไม่ทำ
ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าคนไม่รู้อันนี้ก็บอกให้รู้นะครับ
รู้แล้วไม่ทำ
รู้แล้วแต่ไม่ทำบางคนก็มีนะครับเพราะว่าผมเคยถอดแบตรถทัวร์ ลูกใหญ่เลยอะ ร้อยยี่อะ ไม่ต้องสืบอะ ใส่หน้าเลยครับเต็มที่
เปลี่ยนไปไหน
อ้าว
ลำแล้วนั่นน่ะ
ขนาดรำกันแล้ว
โอ้ สุดยอดสุดยอด
ขนาดรำแล้ว
เฮ้ยเบาแล้วเฮ้ยเบาแล้วเฮ้ย นี่เรามาสองคันครับ รถแห่รถแห่น้องเนทนี่ ประหยัดนะครับ ใช้แบตสองลูก ก็คือจะดึงสายเมนตัวเนี้ย ไปใช้กับเครื่องปั่นด้วย ประหยัดแต่ก่อนใช้ลูกใหญ่ ลูกลูกใหญ่สองลูกแล้วก็ลูกเล็กสองลูก
อ่ะนกด้วย
เอาก็ยกวะผมถ่ายคลิปผมเคยยกได้บอกโอ้เอาทีละลูกวะเออ
นี่ลูกทะเล
ไอ้นี่ปีไหนนี่
ไม่ได้
ติดติดปีกมันแล้วแบบ
เปิดไหม เปิดก็เอาไขควงมาเปิด มีไอ้ตัวสว่านยิงไหม ผมลืมมามา
ติดปีกแบบ
มาสองคันเลยครับ มาสองคัน จะไปไหนเอ่ย วันนี้ไปกับ น้องเนทนะครับ น้องเนทมิวสิก
ต้องมีสูตร
เอาสูตรไหนเมื่อกี้
อะ
ใช้สูตรไหน
อืมไม่บอก
ทุบเหรอ
ทุบเลย
แบต
ไม่บอก
เฮ้ยแบตมันจะร่วงแล้วนะเนี่ยไอ้โจ้มึงดู
ของมันเดินหนีเมื่อกี้ทุบเลยเนาะ
โอ้ จะอยู่ไหมเนี่ย
ไอ้พรยกมึง เบาๆเองเฮ้ยเดี๋ยวดูวันที่ก่อน
อากเป็นเป่งอะนอนเฝ้ารถดำ
วันที่เท่าไหร่นี่
อยู่บ้าน
หกศูนย์ในนี้หกอะไรแล้ว
หกสี่
หกสี่
คุ้มคุ้ม
สี่ปี ปีละปีละพันใช่ไหม
จะรู้เท่าเดิมไหมร้อยยี่
ร้อยยี่ร้อยยี่ นี่ครับลูกใหม่ ตัวนี้ลูกละเอ่อสี่พันสาม นะครับ ลูกละสี่พันสาม
ไปไปเรียนดิ
อ้าวลงไป ลูก
คนละลูก
พวกข้างนอกพวก
เอาขั้วไว้ข้างนอก เขียนก็แทนที่จะเขียนข้างนอกให้ อู้ไปเขียนข้างในป่ะนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมาปรับถอยไปอีกถอยไปอีก
มันเกิน
ดันเข้ามา
เอามึงก็ดันว่ะโจ้ เอาอันนี้ขั้วไม่ใช่ไปอยู่ข้างในเหรอ เอาเมื่อกี้ยังไงเอา ไอ้ยะ ไอ้โจ้หักนะมึง ทีไปก่อน
หยิบไปก่อน
เออแจ๋วปกติฮีโน่จะมีฝาครอบนะครับแต่ฝาครอบมันไม่ปกติแล้วครับ ตอนใส่เราก็ต้องใส่บวกก่อน
เดี๋ยวค้อนยางเลยไป อืม
ตอนใส่ต้องใส่บวกก่อนนะแล้วลบค่อยมา ทีหลัง หมดเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ผมต้องพ่วงแบตมาเนาะ เมื่อกี้อะ โอเคครับเสร็จเรียบร้อย สตาร์ทติดชึ่งเลย โอเคเดี๋ยวยังไงก็รอชมคลิปต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับรถแห่บุญหลายออนทัวร์ด้วยกันครับสู้ๆครับสู้ๆ